สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้ครับรอที่จะ ประกอบตัวนี้เลยตัวกันดั้ม RX 79G นะครับผม EFFX นะฮะ First Production Mobile Suit นะโอ้โหตัวนี้เป็น MG Master Grade Scale 1:100 นะครับผมดูจากนอกกล่องก็นี่ครับ ตัวนี้จะมี cannon นะครับมี backpack นะครับมี คอนเทนเนอร์มาให้มี marking แล้วก็มีปืนมี beam saber มีปืน 1 2 3 แล้วก็มีโล่ตัวนี้บอกได้เลยว่าแตกต่างเหมือนกันนะฮะหน้าตาออกมันจะเป็นแบบนี้ขาวน้ำเงินขาวน้ำเงิน นะฮะจับจับนะฮะแล้วก็มี backpack มีเปิดนักบินได้นะครับ แล้วก็มีมือมาให้นะฮะแล้วก็ที่ขามีที่เก็บ beam saber ไอ้ แกะเลยดีกว่าแกะเลยดีกว่า ตัวนี้เป็น Master Grade ผมได้มาในราคา 1,090 บาทนะฮะลดราคาอยู่แต่จำไม่ได้แล้วซื้อมาจากร้านไหนนะครับ มาเปิดกล่องนี้มา แน่นหนาก็เลยกล่องนี้ ปั๊บ อ๋อแพ็กเกจของมันนี่มันก็จะมีบอกมาให้ว่าหน้าตามันเป็นเช่นไร เฟี้ยวเฟี้ยวนี่ตั้งนี้ให้ดูเลยปั๊บ เพจแรกเลย สีสันสดใสเลยน้ำเงินแดงเหลืองขาวนะ แกะให้ดูแกะดูเลยดีกว่าเพจแรกนะเฮ้ย มีอะไรใสๆนี่เกือบอันนี้เลยอ๋อเป็นหน้า เอ๊ ชิ้นเล็กๆนิดเดียวเอง แล้วก็นี่ครับ ชิ้นแรก ชิ้นที่สอง ก็จะเป็น เหมือนกับ ปืนนะ สองเพจเลยนะฮะมีสติกเกอร์ อันนี้ปืน อันนี้เป็นเหมือน เป้นะครับเป็น backpack ข้างหลัง นะฮะ ชิ้นต่อมา มีมือมาให้อันนี้ก็เป็นชิ้นกลางนะครับตัวเท้า ตัวนี้นะโล่มันมีอันเล็กๆนะฮะโล่มันเป็นเหมือนโล่ครึ่งหนึ่งอะนะครับตัวนี้ โล่เห็นไหมเห็นโล่ไหม โล่มีครึ่งหนึ่งแล้วก็ช่วงขานะครับแล้วก็นี่ช่วงระบบข้อต่อ นะฮะถุงเล็กๆน็อตครับให้น็อตมาเห็นไหมไม่รู้ต่อตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนตรงนี้นิ่มๆนะเป็นเพจนิ่มๆ ชิ้นต่อไป นี่อันนี้ก็เป็นชุดสีขาวก็เป็นชุดกระโปรง ชุดต่อไปก็คือเป็นกระดูกตรงกลางนะครับ เป็นพวกข้อต่อนะครับ แล้วก็ beam saber ให้มาคู่หนึ่งเพจสุดท้ายก็จะเป็นข้อต่อด้านในนะครับ โครงด้านใน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพวกโครงของปืนนะครับผม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ว้าบ Mobile Suit RX79G ก็จะเป็นคู่มือนะครับในการประกอบตัวไหนสติกเกอร์แปะอะไรยังไงนะฮะข้างในก็จะเห็นว่า action ของมันนะครับ แล้วมีเป้ backpack มาให้นะฮะว่าประกอบ action มันทำ action อะไรได้บ้างนะฮะ Mobile Suit ตัวนี้สเกล1:100กันดั้ม RX79G
Okay.
เฮ้ย ประกอบด่วน เดี๋ยวเรามาดูประกอบเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง รายละเอียดของตัวมันจะเป็นยังไง ตัว RX 79G ตัวนี้แล้วก็กลับมาดูถึงเรื่องประวัติของมันถูกสร้างเมื่อไหร่ใช้ในภารกิจไหน แล้วก็ประกอบ พร้อมจะประกอบกันมานานแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนั้นไปดู speed build กันเลย เสร็จแล้วตัวนี้นะกันดั้มภาคพื้นดินนะเรียกงี้เลยดีกว่าถ้าชื่อมันจริงกันดั้ม RX 79G นะก็คือว่า EFSX First Production Mobile Suit นะครับผมว้าวอันนี้ก็คือ Master Grade นะ1:100นะเป็นของบันไดตัวนี้มันจะเป็นแบบว่ามีปืนใหญ่แล้วก็มีโล่นะถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่ามันจะมีปืนที่หน้าอกมีปืนที่โอ้โหเยอะอะแล้วก็มีแบกนี่ มี backpack ข้างหลังด้วยแล้วประกอบแล้วเนี่ยมันก็เหลือมี beam saber ให้คู่หนึ่งแล้วก็มีมือสติกเกอร์เหลืออีกนะโอเคจากประกอบดูแล้วนะตัวนี้ถือได้ว่า แน่นอนอ่ะ Master Grade เนี่ยมันค่อนข้างที่จะข้อตรงข้อต่อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีแต่คือว่ามันถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะหน้าตาของมันเนี่ยยืนแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะนั่งของมันนี่ก็เท่เหมือนกันนะฮะโอเค เรามาดูประวัติมันดีกว่าว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะกับกันดั้ม RX 79G นะกันดั้มภาคพื้นดินนะ RX 79G กันดั้มภาคพื้นดินนะฮะชื่อภาษาอังกฤษมันก็คือว่ากันดั้ม Mass Production Ground Type นะซึ่ง Mobile Suit ตัวนี้ปรากฏอยู่ใน VOA Mobile Suit Gundam นะฮะ08 ทีมนะออกแบบโดยคุนิโอโอคาวาระนะครับผมกันดั้มภาคพื้นดินที่เป็นซีรีส์ RX 79 เนี่ยซึ่งผลิตจากชิ้นส่วนอะไหล่ของซีรีส์ RX 78 ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการผลิตสูงจึงดัดแปลงโครงสร้างที่เป็นแบบปกติแทนโครงสร้างแบบระบบ ครอบล็อกนะฮะและเปลี่ยนเป็น mobile suit แบบใช้งานบนโลกโดยเฉพาะด้านหลังของตัว RX 79G ตัวนี้นะมันเป็นเหมือน backpack อะใช้เก็บอุปกรณ์ต่างๆหรือติดล่มชูชีพจึงย้ายตำแหน่งที่เก็บพวก beam saber มาไว้ที่ขาแทนส่วนที่หัวติดกล้อง periscope สำหรับการใช้งานใต้น้ำปืนกลวอลแคนจึงย้ายไปตำแหน่งไว้รวมกับ multi laser ที่ลำตัวด้านซ้ายด้วยนะฮะ ตัว RX 79G เนี่ยผลิตครั้งแรกเนี่ยก็คือประมาณ 20 เครื่องและในจำนวน 12 เครื่องเนี่ยประจำการกับหน่วยโคจิมะในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงสงคราม 1 ปีนะฮะแต่การที่ใช้ชิ้นส่วนของ RX 78 เนี่ยซึ่งเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยการซ่อมแซม RX 79G จึงมักใช้ชิ้นส่วนของ mobile suit อื่นๆมาดัดแปลงแทนนอกจากการใช้ mobile suit กันดั้ม 08 ทีมแล้วเนี่ยกันดั้มภาคพื้นดินยังเป็นหนึ่งใน mobile suit ตัวเอกของวิดีโอเกมด้วยนะครับ mobile suit กันดั้มไกเด้น Lost War ตัวนี้นะครับผมซึ่ง สวยงามเลยทีเดียวอ่ะหลังจากนี้นะฮะเรามาพูดถึง เทคนิคเชียลของมันดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะ Gundam Custom Ground Mobile Suit นะครับผม หรือที่เรียกว่า RX-79G นะ SW นะ SW นี่ย่อมาจาก Slav Word นะครับผม ความสูงของมันนะครับอยู่ที่ 18 เมตรนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ 53 ตันนะฮะ การใช้พลังงานของมันคือ Minovsky Ultra Compact Fusion Reactor นะครับผม การกินกำลังไฟมันอยู่ที่ 1,350 กิโลวัตต์นะครับ วัสดุของมันคือ Luna Titanium นะฮะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือมีนักบินอยู่ที่หน้าอกนะครับผม โรงงานที่ผลิตคือ Earth Federation Forest นะครับผม การพัฒนาตัวนี้คือ rx79G Gundam Ground Type นะครับ การผลิตครั้งแรกอยู่ที่ปี 0079 UC นะครับ นักบินที่ควบคุมตัว RX-79G ก็คือ Travis Hickland นะครับผม เรามาดูถึงอาวุธของมันดีกว่า Vulcan Gun นะครับผม Multi Launcher แล้วก็ตัว Beam Saber 2 อันนะครับผม กับพวกปืนสั้นนะครับผมเป็น NSGMG Type 37/100 มิลนะครับผม แล้วก็ RGM 00190 แล้วก็ RGM WFS 00190 เฉดก็คือว่าเป็นโล่ของมันนะครับ อันนี้เป็นโล่สั้นเลย ต่อไปเรามาดูถึง จุดขยับของมันดีกว่า นี่เรามาดูด้านหลังนะครับ จับยืนก่อน จับยืน ยืนหน่อย ยืนหน่อยลูกพี่ ยืนหน่อย เฟี้ยวงอไหมล่ะ เฟี้ยวงอไหมล่ะ จับยืนแล้วนะฮะ แล้วก็เรามาดูถึง backpack ของมันดีกว่า backpack ของมันถ้าจะเปิดนะครับ เราต้องแกะมันออกมาก่อนครับ แบบนี้นะฮะ มันก็จะเปิดได้ปึ๊บ เป็นแบบนี้ แล้วก็ ง้างมันออกมา นี่นะฮะ เป็นที่เก็บปืนเลยนี่ ใส่ปืนได้ ปืนตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ นี่ จะมีปืน 1 2 แล้วก็ปิดปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปที่หลัง ตัวหลังตรงนี้ก็คือว่าสามารถที่จะเก็บได้นะครับผม แล้วก็พับ ปั๊บ ปั๊บ นี่ เป็นแบบนี้นะครับผม หรือเราจะถอดออกก็ได้ปึ๊บ แบบนี้นะฮะ เรามาดูจุดขยับของมันดีกว่านะครับ มันทำอะไรได้บ้าง ขยับก้มเงยได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ หันหมุนรอบได้เลยนะฮะ เอียงคอ นี่ ไหล่ครับ ไหล่ นี่ เป็นแบบนี้ยก นี่ไหล่ยกได้แค่นี้นะครับผม แต่แขน มาแบบนี้นะครับ ควงได้ 360 องศา งอ นี่งอแบบนี้ได้นะครับ จุดขยับของมันถือว่าแน่นนะครับ ตัวมัสเกตตัวนี้นะครับ ก็ได้ทั้งสองข้างนะครับ กระโปรง นะฮะ กระโปรงด้านข้างขยับได้ ด้านหน้าขยับได้นะครับ ด้านหลังนะครับ กระโปรงด้านหลังขยับไม่ได้นะฮะ ขาครับ งอได้แบบนี้เลย นะครับ ชิ้นส่วนขาข้อเท้าบิดได้แบบนี้กางออกแบบนี้ข้อเท้านะครับตรงปลายเท้าเนี่ยเป็นชิ้นเดียวนะครับขยับแค่ข้อเท้าตรงนี้ได้นะฮะจับนั่งจับอะไรได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นกราวก็คือว่าเป็นกันดั้มภาคพื้นดินนะฮะนี่แล้วก็ที่สำคัญครับตรงนี้สามารถเปิดได้เห็นไหม
Okay.
เห็นนักบินอยู่ นะ pilot อยู่ด้านในปึ๊บสามารถที่จะโชว์ pilot ได้ เจ๋งมากๆสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าของมันต้องมีอีกแล้วนะฮะอยู่ในคอลเลกชันนี่นะนี่แล้วดูโล่นี่ดูโล่โล่ก็สามารถที่จะถอดออกมาครับแบบนี้ แล้วก็ เอาออกมา แล้วก็มายึดกับคือถือได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะสำหรับตัว RX-79G นะครับผมอ่ะเรามาพูดถึง ราคาความคุ้มค่าแล้วก็วัสดุของมันคือตัวนี้ก็จะออกแบบค่อนข้างที่จะขาแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ๆเหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันต้องวิ่งต้องอะไรคือออกแบบมาให้ใช้กับภารกิจภาคพื้นดินอยู่บนโลกนะฮะความคุ้มค่าของมันจาก5ดาวนะครับจากการประกอบแล้วก็สติกเกอร์พวกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็น master grade ก็คือว่า master grade ก็คือว่าค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควรนะฮะ5ดาวในเรื่องของราคาในเรื่องของการประกอบในเรื่องของวัสดุในเรื่องของสติกเกอร์ในเรื่องของของแถมที่ให้มาตัวนี้ผมให้อยู่ที่3ดาวครึ่งครับผมก็ถือว่า เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเกือบเกือบ4ดาวแล้วจริงๆนะไม่ถึง4ดาวเพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้เยอะมากใครชอบก็ไปลองดูนะก็คือว่าแกะหรือประกอบหรือว่ามาพูดให้ฟังว่ามันสมควรที่จะซื้อไหมนะฮะราคาประมาณนี้ก็ถือว่า3ดาวครึ่งถือว่าคุ้มเกือบเกือบ4ดาวเลยก็ว่าได้ไป รีวิวจบแล้ว ถ้าชอบก็กด Subscribe ไลค์แชร์ย้ำเลยก็คือว่าเป็นการแกะให้ดูประกอบให้ดูนะฮะแล้วก็เอามารีวิวให้ดูว่ามันมีเป็นยังไงเพื่อการประกอบการตัดสินใจในการซื้อของทุกคนนะครับผมวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแกะประกอบตัวอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกคนนะครับผมวันนี้ขอลาก่อนครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์อยากจะอัพให้ได้ทุกวันเลยนะครับวันนี้งานช่วงนี้งานก็เยอะนิดนึงนะฮะแล้วใครอยากให้ ประกอบตัวไหนก็คอมเมนต์มานะฮะถ้าเป็นไปได้ก็จะไปหาแล้วมาประกอบให้ดูนะครับแล้วก็มาแกะประกอบรีวิวให้ดูไปดีกว่าวันนี้ ไปก่อนครับ bye bye ง่วงนอนมากวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ครับ